เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
พี่น้องครับ ว่าที่ร้อยตรีเทพทองวัฒนพงศ์สวัสดิ์ผู้สมัครสสเขตราชบูรณะทุ่งครุกรุงเทพมหานครพรรคเสรีรวมไทยขออาสารับใช้พี่น้องประชาชนมาพร้อม สิบสี่ นโยบายพรรคเสรีรวมไทย หนึ่ง จัดที่ดินอยู่อาศัยทำกินให้ประชาชน สอง บัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วไทย สาม เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีและยกเลิกหนี้กยศ สี่ บำนาญประชาชน สามพัน บาทต่อเดือน ห้า เบี้ยผู้พิการ สามพัน บาทต่อเดือน หก ยาเสพติดเป็นศูนย์ เจ็ด ปราบทุจริตพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีคืนงบประมาณให้ประชาชน แปด ปฏิรูปตำรวจเพื่อประชาชนกู้วิกฤตศรัทธาตำรวจอาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เก้า ปฏิรูปกองทัพแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมยกเลิกการเกณฑ์ทหาร สิบ เก็บอาวุธหยุดความตาย สิบเอ็ด สร้างเขื่อนเพื่อการเกษตรป้องกันน้ำแล้งน้ำท่วม สิบสอง น้ำมันไฟฟ้าราคาถูกสำหรับประชาชน สิบสาม เสริมสร้างประสิทธิภาพกองทุนหมู่บ้าน และ สิบสี่ แก้ปัญหาประมงไทยอย่างยั่งยืน อย่าลืมนะครับอนาคตอยู่ในกำมือของท่าน พี่น้องประชาชนมีโอกาสช่วยกันเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองของเราและเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดีกว่าเดิมโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเทพทองวัฒนพงศ์สวัสดิ์เข้าไปเป็นสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตราชบูรณะทุ่งครุกรุงเทพมหานครพรรคเสรีรวมไทย พร้อมสนับสนุนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นนายกรัฐมนตรีเลือกทั้งคนทั้งพรรคเพื่ออนาคตของลูกหลานและบ้านเมืองของเรา
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย